ลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะแคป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 คุณลูกค้าค่ะแคปค่ะหลายคนบอกว่าคุณบุ๋มคุณคือคนหนึ่งเลยนะที่ลงพื้นที่ทำนู่นทำนี่แบบเยอะแยะมากมายเขาก็ถามเอางี้จริงๆนะเห็นโฆษณาเห็นอะไรเงี้ยกินจริงไหมอันนี้เคลียร์ใจกันเลยนะกินจริงมันก็ต้องมีตัวช่วยกันบ้างแหละดาราจะไม่ทั้งบอกโอ๊ยฉันไม่ทำอะไรเลยฉันไม่กินอะไรเลยหรอจะไม่เชื่อนี่ก็ต้องมีตัวช่วยฉัน45แล้วนะแล้วฉันผจญภัยขนาดนั้นฉันลงพื้นที่ขนาดนั้นไม่มีไม่ได้หรอกมันการบันเทิงอะนะ <laughs> มันก็ต้องมีบ้างก็คือเนี่ยตัวนี้แครนเบอรี่ อันนี้คือวิตามินซีแบบเจ้มจนเลยนะเจ้มจนมากนะคะถ้าพูดถึงเรื่องผิวขาวผิวใสการป้องกันหวัดป้องกันภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยคือวิตามินซีเรารู้พื้นฐานของมันอยู่แล้วถูกไหมแต่ตัวเนี้ยเข้มข้นกว่าวิตามินซี 1,000 เท่าอย่างคนในวงการบันเทิงใช้ร่างกายกันหนักๆข้ามวันข้ามคืนในการถ่ายทำหนังถ่ายทำอะไรร่างกายเราแก่เร็วกว่ากำหนดหลายคนเป็นวัยทองเร็วกว่าที่ควรจะเป็นตัวเนี้ยมันจะเหมือนยายุทธนะแบบทำให้เรา ชะลอวัยทองแล้วก็ด้วยผิวพรรณที่สดใส แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ทำให้อ้วน ตัวนี้เนี่ยอันนี้วันละเม็ดเนี่ยได้1ปีเต็มเพราะมี365เม็ดพอดีเป๊ะเลยค่ะเห็นไหม มีอย.มีอะไรทุกอย่างเขาจะมีหลายขนาดมากเลยนะแบบนี้ก็มีแบบขนาดกลางอย่างนี้ก็มีนะจ๊ะหรือว่าขนาดใหญ่อย่างนี้ก็มีฉันเป็นคนที่แบบจริงใจบางตัวเนี่ยกินบ้างไม่กินบ้างบางตัวกินบ้างไม่กินบ้างฉันก็จะไม่พูดถึงใจใจกันนะใจใจกันนะ แต่ตัวไหนกินจริงจังดิฉันก็จะบอก โดยเฉพาะอย่างนี้ตัว Grape Seed Oil plus Avocado Oil ปกติฉันชอบกินน้ำอะโวคาโดปั่น จริงๆอะโวคาโดเป็นตัวอะไรที่เลิศมาก แต่อันเนี้ยคือเลิศกว่าเป็น Grape Seed Oil ช่วยการหมุนเวียนของเลือดของเราอะดีขึ้น อวัยวะภายในของเราแข็งแรงมากขึ้นด้วย เสริมภูมิคุ้มกันของเราด้วย อันนี้กับนี้ คู่กันอย่างนี้อย่างนี้นะ อย่างละเม็ดตอนเช้า เขามีของดีเยอะอะเยอะจนฉันแบบไม่รู้จะพูดตัวไหน แต่เอาเน้นๆที่กินจริงๆจังๆไม่โกหก นี่คือความจริงใจ ขอบคุณ Auswelllife ที่จริงใจ กับคนซื้อ ซื้อได้ที่ไหนเหรอ ตามหาลิงก์กันเอง ฉันไม่ขายเอง ฉันไม่แย่งตัวแทนขาย ฉันให้ตัวแทนฉันได้มีช่องทางทำมาหากิน ใครสู้ชีวิตฉันรัก รักทุกคนนะ รักนะ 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 รักนะ